สวัสดีครับ ผมมนตร์ชัยคมในฝัก วันนี้นะครับเรามาอัปเดตงาน ล่าสุดนะครับ เป็น งานที่เสร็จแล้วพร้อมที่จะ ส่งให้กับ ลูกค้านะครับ ก็มารีวิวให้ กับพวกเราได้ชมกัน มีดเล่มนี้นะครับเป็น มีดที่ ลูกค้าส่งใบมีดนะครับมา ให้ทำด้ามฝัก นะครับเป็นมีดเหน็บของ ทางภาคกลางนะครับ ลักษณะทรงใบ ก็จะใหญ่ นิดนึงนะครับ เป็น ด้ามฝักไม้มะขาม นะครับเป็นแก่นมะขาม นะครับปิดท้ายด้วย ภริยาคุด นะครับปอกคอเป็นปอกคอกลึงสแตนเลสนะครับชนิดที่ มีลายนะครับ ก็พร้อมที่จะออกเดินทาง ไปหาลูกค้าแล้ว นะครับด้าน ข้างของฝักนะครับเราก็ได้แกะ ลาย นะครับด้านบนนี้เป็นลายกันลื่นนะครับแกะลาย checker ไว้ เป็นลายกันลื่นนะครับเพื่อ ความสวยงามด้วยนะครับแล้วก็แกะยก ลาย ขึ้นมาอีก2ลายทั้งล่าง นะครับ ลักษณะจะเป็น เว้านะครับ เว้าลง นะครับ slope ลง นะครับ ความคมของใบมีดนะครับก็เปิด ใบขาว เฉพาะ คมชุบ นะครับส่วนด้านบนนี้ทิ้งผิวไฟไว้นะครับ ก็รับคมแล้วนะครับ มีดเล่มนี้นะครับลูกค้าได้สั่งขวานไว้อีกหนึ่งเล่มนะครับ ก็ได้สั่งขวานกับ ทางช่างไว้อีกหนึ่งเล่มนะครับเป็น ขวานขนาด คมกว้าง5นิ้วนะครับ ด้ามปลอก นะครับเป็นไม้สาทร นะครับเคลือบน้ำมันทิกออยล์ ไม้สาทรก็จะมีลายนะครับอย่างที่เคยบอกนะครับจะมีลายมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ นะครับ ปลอกเราทำแน่นนะครับไม่หลุดง่ายนะครับ ลิ่ม ด้านหน้าเราตอกลิ่มไว้3ลิ่มนะครับลิ่ม ลงมา1ลิ่มนะครับแล้วก็ลิ่มขวางอีก2ลิ่ม นะครับเพื่อการหลุด นะครับเพื่อความแน่น ของหัวขวานกับด้ามขวานจะได้ไม่หลุดง่ายนะครับ ปอกใส่ง่ายนะครับแล้วก็ไม่หลุดนะครับ เหมาะสำหรับพกพา ติดรถติดลานะครับเข้าป่า เข้าสวน นะครับ แต่เวลาเอาออกง่ายนะครับจับแค่ส่วนล่างดึงลงมาก็ ออก สามารถที่จะออกได้นะครับ เคลือบน้ำมันทิกออยล์นะครับทั้ง2ชิ้นนี้นะครับทั้ง มีด เหน็บที่ส่งใบมาและกับขวานเล่มนี้นะครับเป็น เคลือบน้ำมันทิกออยล์นะครับ ก็จะออกแนวคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้นะครับ เปิดใบขาวเฉพาะช่วงคมเหมือนกันนะครับ ส่วนผิวก็ทิ้งผิวไฟไว้นะครับ รับคม ส่วน อีกเล่มหนึ่งนะครับเป็น มีดเหน็บใหญ่ นะครับมีดเหน็บ ขนาด10 นิ้วนะครับ10 นิ้วเศษๆนะครับอันเล่มนี้เคลือบ เงานะครับเคลือบยูรีเทน ด้ามฝักเป็นไม้ชิงชันนะครับ ปลอกคอเป็น เสือ เขี้ยวดาบนะครับเป็นเสือเขี้ยวดาบ ปิดท้ายด้วยพญา ท้าวเวสสุวรรณนะครับปิดท้ายด้วยท้าวเวสสุวรรณ นะครับ เป็นไม้ชิงชันลายค่อนข้างจะสวย นะครับ จัดว่าสมบูรณ์มากนะครับไม้ชุดนี้ มีความแน่นนะครับมีความแน่นไม่ เราจะเน้นเรื่องของความแน่น นะครับไม่หลุดง่าย นะครับเวลาเอาออกง่ายนะครับเวลาที่เราจะเอาออกนะครับแค่ดันนิ้ว หัวแม่มือนะครับลงไปที่ กกสันนะครับกกฝักตรงนี้นะครับ ดันออกไป นะครับแค่นิดเดียวนะครับ ปัดใบขาวทั้งใบนะครับปัดใบขาวทั้งใบ นะครับ ตัวใบมีดนะครับเป็นเหล็กแหนบ ตีร้อน ชุบน้ำนะครับ จากช่างสุโขทัย นะครับเป็นใบมีดทรงสุโขทัยนะครับ ตอกลาย เสือเพ่นนะครับที่ ด้านข้าง ของใบมีดนะครับ รับคม เรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ แน่นนะครับไม่หลุด เล่มนี้เป็นมีดเหน็บเล็กนะครับ เป็นมีดเหน็บเล็ก เป็นมีดเหน็บขนาด7นิ้วนะครับด้ามฝักไม้สาทร นะครับ ปอกคอเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยท้าวเวสสุวรรณ นะครับ <coughs> แกะลายเชคเกอร์นะครับ กันลื่น เปิดใบขาว นะครับ ทั้งใบนะครับ เป็นมีดเหน็บสุโขทัยอีกเช่นกันนะครับ ตอกลายที่แนวสันนิดๆนะครับ7นิ้วนะครับเล่มนี้7นิ้ว เตรียมออกเดินทางเช่นกันนะครับเล่มนี้ อีกเล่มหนึ่งนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับขนาด7นิ้ว เป็นไม้ ปุ่มประดู่ นะครับเป็นไม้ปุ่มประดู่ นะครับปอกคอเป็น หมาป่านะครับ เคลือบน้ำมัน ทิกออยล์นะครับเล่มนี้เคลือบน้ำมันทิกออยล์ นะครับ แกะลายเชคเกอร์นิดๆนะครับ ช่วงแนวสันฝักตรงนี้ ไม้ปุ่มก็จะลายสวยหน่อยนะครับ ลายชัดเจน นะครับท้ายด้ามเราปล่อยไว้เป็นธรรมชาตินะครับ ตามปุ่ม ของไม้ที่ติดมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็ไม่ได้แก้ไขอะไร เปิดใบขาวเช่นกันนะครับ มีความแน่นนะครับ มีความแน่นไม่ออกไม่หลุดง่าย เปิดใบขาวนะครับ ตอกลายเฉพาะแนวสันนิด หน่อยนะครับ มีดเหน็บสุโขทัยนะครับ มีดเหน็บสุโขทัย ก็ขอฝาก ติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับ มนตร์ชัยคมในฝักนะครับ แล้วก็ ช่องทางทาง Facebook นะครับ ถ้า ผู้ที่สนใจอยากจะสอบถาม เกี่ยวกับวิธีการทำขั้นตอนอะไรต่างๆนะครับ สอบถามมาได้นะครับ ทางช่อง Facebook มนชัย พรพนมวันช่วยเพน นะครับ หรือจะ มี วิธีการหรือเทคนิคอะไรที่ อยากจะแนะนำ กันก็บอกมาได้นะครับ ยินดีรับฟัง ทุกท่าน นะครับ แล้วก็ยินดีตอบทุกๆท่านนะครับ ที่มีเอาคอมเมนต์เข้ามา สอบถามกัน นะครับ สอบถามมาได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจ นะครับ วิธีการ ขัดเงาอย่างไรใช้กระดาษทรายเบอร์อะไร เคลือบเงาด้วยอะไร นะครับ วิธีการเคลือบเงาเคลือบอย่างไรนะครับ เราจะบอกให้ทั้งหมดนะครับ จะไม่มี ปิดบังอะไรนะครับ เราก็จะบอกเท่าที่เรารู้นะครับ เพราะผมเองก็ ช่างเองก็ไม่ใช่ ผู้ชำนาญการอะไรนะครับ เพราะว่า ก็เพิ่งจะมา ทำได้มีกี่ปีนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของด้ามมีดฝักมีด นะครับ ประสบการณ์ก็ยังไม่มากนักนะครับ 4-5 ปี นะครับ ก็อาศัยว่าใจเรารักนะครับ ประยุกต์ ไปเรื่อยๆนะครับ ดัดแปลงพลิกแพลงไปเรื่อยๆนะครับ ตามแนวที่เราถนัดเราชอบ นะครับ ก็ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ อยากจะหันเหมา ทำอาชีพนี้ นะครับ เกี่ยวกับงานด้ามมีดฝักมีด นะครับ ก็ สอบถามมากันได้นะครับ จะเริ่มต้นยังไง นะครับ ต้องเตรียมอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง นะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ถ้าเรามีความเข้าใจ ถ้าเรามีใจให้ นะครับ ก็จะเป็น งานที่ สร้างรายได้พอสมควรนะครับ เป็นงานที่สร้างรายได้พอสมควร จะเป็นอาชีพเสริมหรือจะเป็นอาชีพหลักก็ตามแต่นะครับ ท่านที่มีงานประจำทำอยู่แล้ว นะครับ หลังจากเลิกงานมาหรือว่าวันหยุดนะครับ เราก็สามารถที่จะ หยิบจับงานตรงนี้ขึ้นมาทำได้นะครับ เป็นงานที่ ไม่ได้ใช้กำลังแรงอะไรมากมาย นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ แค่ดูผ่านไปเฉยๆนะครับฝากกดติดตามเพื่อ ให้กำลังใจกันนะครับเพื่อที่จะ ได้นำคลิปมาเสนอ ให้กับท่านได้ชมกัน อยู่ตลอดนะครับเป็นเคล็ดลับความรู้หรือวิธีการขั้นตอนอะไรต่างๆนะครับมนชัยคมในฝัก นะครับ Facebook ก็มนชัยพรพนมวันช่วยเพน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ เพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ